วันนี้ผมจะมาตอบคอมเมนต์พี่คนนี้นะครับ แกบอกว่า เอาเงินดอลลาร์มาตีเป็นเงินไทยอีกแล้ว มันก็เยอะสิ คืนละ30,000 บาทนะฮะค่าครองชีพที่อเมริกาก็แพงเหมือนกันไม่ใช่เหรอ ใช่ครับพี่ ใช่ครับแพง ต้องบอกกันว่าเจตนาผมไม่ได้ตั้งใจพี่มาแขวนนะฮะ แต่ผมเจอคอมเมนต์สไตล์นี้ค่อนข้างบ่อย แล้วผมไม่เคยทำคลิปออกมาอธิบายเลยครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายนะ ผมเชื่อว่าคอมเมนต์สไตล์แบบนี้คนที่ทำคลิปอยู่ต่างประเทศหรือเมืองนอก มักจะเจอบ่อย ผมเชื่อว่าเกือบทุกเพจเลยครับ เพราะอะไร เพจที่เราทำเนี่ยเราพูดเป็นภาษาไทยนะฮะนั่นหมายความว่าคนที่ดูหรือแฟนคลับมักจะเป็นคนที่อยู่เมืองไทย หรือ อยู่ต่างประเทศก็นิดหน่อยอะไรแบบนี้ครับ นั่นคือเหตุผลทำไมเราต้องพูดเป็นเงินไทย ถ้าเอาแบบ common sense นะครับ อย่างผมเคยดูคลิปคนที่เขาอยู่อิสราเอลเกาหลี เมื่อเขาทำงานที่ต่างประเทศ ผมไม่ได้อยู่กับเขา ผมไม่รู้ว่า เงินเนี่ยมันเยอะหรือน้อย ถ้าเขาบอกเป็นเงินเช็ค ผมจะนึกในใจว่า แล้วทำไมมึงไม่บอกกูเป็นเงินไทย กูไม่เข้าใจครับว่าเงินเช็คอ่ะมันเยอะหรือน้อยล่ะที่มึงได้อ่ะใช่ไหมผมก็ต้องคิดแบบนี้ครับ ถ้าแบบ common sense นะ ผมก็จะไม่เอะใจอะไร ผมก็จะเป็นเรื่องอ๋อปกติอะไรเงี้ยก็ต้องบอก ถ้าไม่งั้นคนก็จะถามว่า แล้วเป็นเงินไทยเท่าไหร่ครับทำไมไม่บอกดังนั้นพี่ต้องทำความเข้าใจเรื่องพวกนี้นะ ถ้าพี่อยู่ต่างประเทศแล้วพี่ทำคลิปพี่จะเข้าใจครับเรื่องพวกนี้ นั่นแหละ แล้วถามว่าไอ้คืนละ30,000นะครับ มันเยอะหรือน้อย เอาจริงนะครับพี่ไม่ต้องตีเป็นเงินไทย เงินดอลลาร์ก็เยอะครับ ผมไปนอนรอวันนั้นใช่ไหมฮะที่ผมให้ดู 1,100 เหรียญเนี่ยฉะนั้นเฉพาะค่าเสียเวลานะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับการวิ่งงานนะฮะนั้นค่าเสียเวลาที่ผมนอนรอเฉยซึ่ง 1,100 เหรียญเยอะไหมเยอะครับ ผมรอให้พี่คิดอย่างนี้นะ เอารายได้ขั้นต่ำในรัฐที่จ่ายสูงที่สุดเลยครับ ที่นี่จ่ายเป็นชั่วโมง ผมให้ชั่วโมง 20 เหรียญเลย เอาแบบสูงๆเลย ถ้าพี่ทำ full time วันละ 8 ชั่วโมง พี่จะได้ 160 ให้พี่ทำ OT เลยก็ได้ เอา200 200 กว่าเลยผมให้ ถ้าเอารายได้เฉลี่ยโดยทั่วไปขั้นต่ำที่เขาทำกันทั่วไปอ่ะวันละ100ถึง200 เหรียญครับ การที่ผมนอนรอชั่วโมงละ 80เนี่ยพี่ มันมีไม่กี่งานหรอกครับที่จะได้สูงแบบนี้ มันไม่จำเป็นต้องตีเป็นเงินไทยแล้วจะเยอะ ในอเมริกาก็เยอะครับ พี่ถามว่าค่าครองชีพสูงไหมสูงครับ ผมปกติผมไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องส่วนตัวนะ เอาเป็นว่าครอบครัวผม 5 คน เฉพาะค่าอาหารที่ผมใช้จ่าย ตีซะว่าเดือนละ1,000กว่าเหรียญถึงผมให้ 2,000 กว่าเลย การที่ผมนอนรอ 1 วันเนี่ย 1,100 เหรียญเนี่ยครอบคลุมค่าอาหารผมได้ทั้งครอบครัวแล้วครับ ค่าครองชีพอเมริกาสูงไหมสูงครับ แต่อาชีพขับรถถ้าอยู่ในที่ที่ถูกจุดรายได้ไม่น้อยครับ ไม่น้อยเอาจริงไม่น้อย ไม่ได้จะอวดรายได้นะครับ แต่ถือว่าเป็นรายได้ที่ไม่น้อย เป็นหนึ่งในงานที่ ถ้าวิ่งถูกจุดนะครับ เป็นหนึ่งในงานที่จ่ายค่อนข้างดีนะฮะเป็นอาชีพที่จ่ายค่อนข้างดีนะครับในอเมริกา เพราะฉะนั้น คืนละ30,000ในอเมริกาก็หาได้ไม่ง่ายนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าบางคนทำวันละ5-6 พันทั้งวันครับผมทำทั้งวันนะ การที่ผมแค่นอนรอหรือผมวิ่งงาน1วันเนี่ย ผมก็ได้ค่าใช้จ่ายเกือบเขาเรียกอะไร ครึ่งเดือนเข้าไปแล้วครับ ใช่ไหมดังนั้น 1,100 เหรียญ30,000 ไม่ต้องตีเป็นเงินไทยครับ เงินดอลลาร์ก็หาโคตรยาก เมื่อก่อนผมทำงานผมก็ไม่ได้แบบนี้ครับ ผมไปยืนทำงานอยู่บ่อน้ำมัน เช้าเย็นๆวันละ 12 ชั่วโมง ผมยังไม่ได้เท่าผมนอนรอเฉยๆขึ้นของงานเฉยๆนะครับ ผมยังไม่ได้เลยครับ2อาทิตย์อ่ะถือว่าเงินดีนะผมไปทำมา2อาทิตย์มันออก 2,000 กว่าเหรียญอย่างเงี้ยใช่ไหมสมัย 10 กว่าปีที่แล้วนะ 2,000 กว่าเหรียญสมัยนั้นผมว่าเยอะแล้วนะ แต่ผมมานอนรอเงี้ย1,100 เหรียญ สบายครับ เยอะกว่า แล้วลองคิดดูว่าในหลาย ๆ รัฐทั่วไปที่รายได้ไม่ได้สูงขนาดนั้น อย่างเช่น โอเครัฐที่ผมอยู่เงี้ยทำงานห้างสรรพสินค้าชั่วโมง 13 เหรียญผมไม่ทำวันละ 8 ชั่วโมงเลยคือ full time ก็แค่ประมาณเท่าไหร่ 104 เหรียญใช่ไหม104 เหรียญหากภาษีนู่นนั่นก็เหลือไม่เท่าไหร่ครับ ซึ่งนั่นแหละฮะเป็นการเปรียบเทียบผมพยายามเปรียบเทียบให้ฟังนะครับว่า เงินจำนวนนี้จริง ๆ แล้วในอเมริกาก็ไม่ได้น้อยครับผม ทำไมผมถึงไม่อยากพูดเป็นเงินดอลลาร์จริงเงินดอลลาร์ผมพูดได้ไหมพูดได้นะครับ ผมก็พูดได้ แต่ผมจะต้องตอบคำถามมากกว่า เพราะอะไรรู้ไหมฮะ อย่างแรกเลย ถ้าคนไม่เปิดเครื่องคิดเลขหรือเข้าไปดูเขาจะไม่รู้ครับว่าแปลเป็นเงินไทยเท่าไหร่ผลสุดท้ายผมก็ต้องมานั่งตอบ นั่นคือทำไมเหตุผลที่คนที่อยู่ต่างแดนแล้วทำคลิปพวกนี้ถึงต้องพูดเป็นเงินไทยครับ อย่างน้อยเขารับรู้เป็นเงินไทยเขาจะไม่ต้องจินตนาการ แต่บางคนก็อาจจะชอบพูดสไตล์นี้แหละ ว่า ใช่สิมันเยอะ เอามาพูดเป็นเงินไทยมันเยอะ ผมขอพูดคำสุดท้ายพี่อเมริกาก็โคตรเยอะครับ โคตรเยอะ มันอาจจะไม่ใช่เป็นงานที่เงินเดือนสูงที่สุดนะครับ แต่มันสูงกว่ารายได้ขั้นต่ำเยอะมากครับ เยอะมาก พี่ลองไป search ดูรายได้ขั้นต่ำเฉลี่ย ในอเมริกานะครับ เฉลี่ยรายได้กลางๆ อยู่ที่ปีละ62,000 เหรียญหรือปีประมาณ 2 ล้านบาท ต่อ 1 ปีนะครับ ไม่ใช่รายได้ขั้นต่ำนั่นรายได้ชนชั้นกลางโดย average ทั่วไปหรือมาตรฐานเส้นระดับกลาง ผมวิ่งงานพวกนี้นะฮะรายได้ผมปีหนึ่ง400,000กว่าครับ400,000กว่า พี่ก็ลองไปคำนวณบวกดู อย่างที่บอกไม่ได้มีเจตนาที่จะอวดเป็นไปได้ผมไม่อยากพูดเลย ไม่อยากพูด เพราะว่ามันเป็นสิ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ผมจะไม่เคยบอกเงินเดือนผมเต็มๆนะบางทีคนถามมากๆ ผมก็อธิบายเป็นงานบางงานไปอะไรเงี้ยแต่ผมไม่อยากพูดอะไรเต็มๆบางทีนี่แหละผมไม่อยากเจอแบบนี้ คนจะชอบหาเอ้ยมึงอวดมั่งนั่นนี่มันผมไม่ได้มีเจตนาที่จะอวดครับ แต่แค่บางครั้งมันก็ยากที่การที่จะทำเพจแล้วจะให้คนเข้าใจเรื่องพวกนี้ เราไม่พูดเขาก็หาว่าเราปกปิดกักข้อมูลนู่นนี่นั่น พี่ต้องเข้าใจคนทำเพจด้วยครับ แต่เวลาที่เราบอกไปคนก็จะบอกว่า โอ้ยมึงอวดมึงอย่างงู้นอยู่อเมริกามันก็แพงเหมือนกันแพงครับพี่ แต่ผมไม่ได้อวดนะ ผมอยู่สบายครับ ผมมีเงินเหลือเก็บทุกทุกเดือน แล้วเก็บเกินครึ่งด้วยครับ อันนี้แบบตรงๆเลยนะ จากใจตรงๆเลย ผมไม่เคยมาอธิบาย แต่ผมขออธิบายทีเถอะ คนจะได้เข้าใจสักทีนะครับ โอเคครับผม